ได้มาแล้วครับ นี่ กุ้ง lobster นะครับ นี่ที่เราสั่งมาทั้งหมด 600,000 ดอง นี่นะครับ ที่ตลาดดานังนะ นี่ มีกุ้ง มีปลาหมึกกุ้งแม่น้ำนะครับ มี หอยหลอดนะครับ หอยเชลล์หอยตลับนะครับ หอยเชลล์ หอยนางรม อันนี้เป็น กุ้ง lobster เหมือนกันตัวเล็ก แล้วก็ได้ไซส์ใหญ่มาด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ทั้งหมด 600,000 ดองนะครับ ก็100,150 600,000 ดองก็900 บาท นี่ จัดเต็มจ้า กุ้ง lobster ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย โอ้ เด้งๆเลยนะ คุ้มมากเพื่อนๆขอกินก่อนนะ อันนี้นะจ๊ะ อาหารทะเล อ๋อนี่ไงเขาเป็นเซตอย่างนี้ ถ้าอย่างเงี้ยคือ 500,000
500,000
700,000
700,000
900,000อย่างนี้
หลังสอง
ล้านสองล้านสองแบบนี้ ก็คือขายเป็นเซตๆเลยเนาะ
ถ้าเห็นว่าอันนั้นแล้วตื่นเต้นแล้ว
600,000 500,000 700,000 900,000แบบนี้จ้ะ ที่ดานังนะจ๊ะ 400,000นะครับ
นี่ 1,600
1,600นี่จ้า คือนั่งกินแต่ว่าที่นั่งมันแคบไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าเมนูอาหารเขาโอเคนะนี่อย่างนี้เลย เป็นกุ้งแล้วก็มีกุ้งมีปูทาราบะ ขายเป็นเซตนะครับ มี
นะ600,000
400,000 600,000
นี่แถมหอยนางรมนะ
1,600อย่างนี้
แถมน้ำจิ้ม
เป็นเซตๆอย่างนี้
อร่อยมาก
มีผักบุ้งเป็นเครื่องเคียงเนาะ
อยู่ไรปัวละ
อ๋อมีปูรัสก้าด้วยนะ 1,600
โนมาสดไม่เอาเงินนะ
นะไม่สดไม่เอาเงินด้วย
อันแถมน้ำจิ้ม
แบบนี้เลยเต็ม
เออจริงอะนะของอะไรอย่างงี้มากกว่า
แถม lobster แถม oyster
ใช่
ไปกินอะไรก็ไม่รู้
กัน ใช่
ดูสิ เมนูคือแบบมีหลายราคาเลยนะครับขายเป็นยกเซตยกเซตอย่างนี้เลย นี่เราอยู่กันที่ตลาดดานังนะครับ นี่ ก็จะเป็นขายเป็นเซตๆนี่ 1,400มีกุ้งด้วย 1,400นี่คือหมายถึงว่า 140,000นะ มีกุ้งมีปลาหมึกมีหอย เยอะแยะเลยครับ แล้วก็ในตลาดก็จะขายเหมือนกันแต่ก็ทำ cooking ให้ฟรีด้วยน่ากินมากๆนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นบาร์บีคิวนะครับมีเยอะเลย เทียบเลยเพื่อนๆบาร์บีคิวก็มีหลายอย่างหลายราคานะครับให้เลือก เขาจะขายเหมือนกันนะส่วนใหญ่ ให้เลือกนะครับ เยอะแยะเลย ในตลาด จะมีเยอะแล้วก็มีพวกต้มหอยต้มบาร์บีคิว มีหอยมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะให้เลือก ก็ย่างกันอย่างนี้เลยจ้า โอ้น่ากินมากๆ ติดตัวหอยไปเลย
Nhiều làng bẹp.
ใช่
And 15 ตัวหอยนึงเลย
Cooking free for you เลยนะจ๊ะตอนนี้
No อร่อย no money
No อร่อย no money เลยนะจ๊ะ มีหลายไซส์เลยนะจ๊ะนี่
And
แถม lobster ให้อีกตัวหนึ่ง
แปดตัวหอยนางรม
แสนเดียวอ่ะไอ้ล้านเดียว
หกตัวกุ้งยิว
โอ้เอาสิเอาสิ
And แปดตัวหอยนางรม
แถมด้วย อันนี้เท่าไหร่นะ
ต้มยำซาซิมิอร่อย
เท่าไหร่นะแสนล้านเดียว
นั้นหนึ่งยิว
1 ล้านแถมน้ำจิ้มด้วย
อร่อย no อร่อย
แถมน้ำจิ้มซีฟู้ด no อร่อย no money นะจ๊ะนี่
Everything 1 ล้าน and แปดตัวหอยนางรมฟรี
เออ
นั่งไหนไทโบบิใส่
เขาก็จะนั่งเก้าอี้ตัวสั้นๆอย่างนี้นะ แล้วก็ขายแบบนี้ ขายเหมือนกันเลยในตลาด แบบนี้ ที่เห็น หอย หอยโข่งหอยหลอด หอยหวาน หอยขม ตระกูลหอยทั้งหมด
Lobster barbecue. Two lobster big size 500 or one lobster 200 250. One try.
ตกเซ็ตเลยนะจ๊ะ เพียบเลย
Hello, you try one lobster. How many people?
Just moment เนี่ย ของอร่อยบ้านเขาอีกอย่างหนึ่งเป็นหอยทอดเนาะ ขนมครกทอด นี่ทอดออกมาเป็นแบบนี้ ขนมครกทอด ต้มเฝอ เฝอกับข้าวผัด อ๋อ เฝอกับข้าวผัดนะครับ นี่ เป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไก่ มีต้มซุปแบบนี้ นี่ อันนี้เป็นร้านขายหอย มีขาไก่ด้วยนะ มีไข่ข้าวด้วย นี่แบบนี้ ขายติ่มซำ
กินมากเรียกปังเวลาไม่ทันใช่ไหม
ขายติ่มซำนะจานนี้ โมเมนต์ ปิ้ง ขนมปังเวียดนามเนาะเป็นแบบนี้
ใช่มานี่ต้องกิน
ต้องกินตัวนี้ใช่ไหม ขนมปังเวียดนามของขนมปัง แล้วก็ใส่ผักลงไป
How much?
À, 60.
60.
60.
60 หรือ6 30
60,000
60,000 60
Cắt gò gì to ghê đi
ทำไม 60 อ่ะ ตัวนี้ราคาไม่ถึงอ่ะ
Mix.
อ๋อ mix เลยรวม 60 นะจ๊ะ
Mix นะ Mix right? Mix.
มีทุกอย่าง มาย่างอีกทีหนึ่ง เราจะปิ้งไฟอีกทีหนึ่ง ให้มันกรอบๆแบบนี้จ้ะ นี่แหละขนมปังเวียดนามเลยด้วยนะ
เฮ้ยมีเม็กซิโกด้วยครับ
อันนี้ขายทาโก้นะครับ ทาโก้
It's our menu. We have pork, fish, chicken taco.
เป็นร้านทาโก้นี่
Have quarter.
เม็กซิโก
We have the same. It's this one is a new location.
น้ำปั่น ผลไม้ปั่น นี่เลยจ้ะ มีให้เลือก ได้ตัวนี้มานะครับ เป็น อะโวคาโดสมูทตี้มะพร้าว ครีมไอติม อร่อยมาก เจ้าของอร่อยแล้วนะ อะโวคาโด ของกินจะมี บาร์บีคิวปลาหมึก ปลาหมึกเล็กปลาหมึกใหญ่ แล้วก็ หมู
หมู
เป็นร้านนี้เลยจ้ะ บาร์บีคิว เซ็ต600,000ไปแล้วนะจ๊ะ แบบนี้เลย แต่ว่าเราเป็นกุ้งตัวใหญ่ lobster big size นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราย่างแล้วไปได้อะไรบ้าง เรากลับไปกินที่โรงแรม ครับ นี่ที่เราสั่งไว้ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปแกะกันที่โรงแรมนะครับ เป็นทั้งกุ้ง lobster ทั้งหอย กุ้งแล้วก็ปลาหมึกด้วยนะครับ ในราคา600,000ดองแล้วนะครับ นี่ในราคา600,000ดองนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกินกันที่โรงแรม ไปกันแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรบ้าง ได้มาแล้วครับ นี่ กุ้ง lobster นะครับ นี่ที่เราสั่งมาทั้งหมด600,000ดอง นี่นะครับ ที่ตลาดดานังนะ นี่ มีกุ้ง มีปลาหมึกกุ้งแม่น้ำนะครับ มี หอยหลอดนะครับ หอยเชลล์หอยตลับนะครับ หอยเชลล์ หอยนางรมอันนี้เป็น กุ้ง lobster เหมือนกันตัวเล็กแล้วก็ได้ไซส์ใหญ่มาด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ทั้งหมด600,000 ดองนะครับ ก็100,150 600,000 ดองก็900 บาท นี่ จัดเต็มจ้า ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาที่ตลาดดานัง ก็มาสั่งกินกันได้นะ โปรโมชั่นมีหลายร้านและร้านก็เหมือนกันมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ต้องถามที่ร้านนะ ว่าบางร้านก็มีของไทยไม่มี ของไทยบางร้านก็เป็นของที่นี่โดยเฉพาะบางทีมันไม่แซ่บไง ลองดูครับนี่เราสั่งกลับมาทานเพราะว่าที่ร้านจะเป็นเก้าอี้ตัวเล็กๆนะอาจจะนั่งไม่สะดวกนิดนึง นี่ครับเพื่อนๆเราได้มาแล้วนะกุ้ง lobster ที่บอก อย่างนี้เลยอุ้ย มันเขาจะใส่เนยมาด้วยนะมันก็จะมีความแบบเยิ้มๆหน่อยให้ดู อีกไซส์เลยครับ นี่ผ่ามาเรียบร้อยแล้ว อย่างเงี้ย เรากินเลยแล้วกัน มันจะเยิ้มนิดนึง อ่ะนี่เนื้อเขาหวานๆนะ เขาราดซอสอะไรไม่รู้นะมันก็เค็มๆด้วย อุ้ย โดยรวมแล้วดีนะ กุ้ง lobster ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย โอ้ เด้งๆเลยเนาะ คุ้มมากเพื่อนๆขอกินก่อนนะ บ๊ายบาย วันนี้นะครับเรามาชิมอีก บอกเลยว่านี่ไม่ใช่น้ำไม่ใช่เบียร์นะแต่ว่าเป็นน้ำผลไม้ของเวียดนามเขา ผลไม้ของที่นี่เขาอร่อยนะแล้วก็น้ำปั่นเขาก็อร่อยด้วย นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยซื้อมา อยู่ประมาณ6รสด้วยกันก็จะมีตัวนี้เลยครับ เป็นสับปะรด มะม่วง อันนี้เป็นองุ่น ม่วงนะครับ อันนี้เป็น ทุเรียนเทศ อันนี้สับปะรดผสมกับ มะม่วงแล้วก็ ฝรั่ง นี่6รสนะครับเดี๋ยวมาดูว่า อร่อยแค่ไหนบอกเลยว่า น้ำผลไม้ที่นี่อร่อยครับแนะนำถ้าเกิดมาตามเซเว่นหรือมินิมาร์ทเซเว่นมันไม่มีเซเว่นนะ ก็ลองมาซื้อซิมทานกันนะครับ เป็นที่แนะนำอีกตัวหนึ่งสำหรับกรณีน้ำผลไม้กาแฟเขาก็มีนะนี่ซื้อกาแฟใหม่กระป๋องหนึ่ง เราซื้อไวน์มาด้วยนะครับของเวียดนามเป็นไวน์ ไส้งอนนี่ เขาชื่อไส้งอน เป็นไวน์แดงนะ นี่แบบนี้ ลองกินดูกันจ้ะเพื่อนๆ ถ้ามาเวียดนามก็ลองกินดูกันนะจ๊ะสวัสดีครับ
นะครับ ก็ถูกฟ้าผ่าตาย
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับแล้วนะครับ
นะครับเขาถูกฟ้าผ่าตายแล้วยังไงฮะ
สับกัน2 คืนเร็วมาก
เมียก็รู้สึกเอะใจว่าเอ๊ะนี่ใช่ผัวตัวเองหรือเปล่าที่ถูกฟ้าผ่าตายก็เลยรีบไปดูนะครับ
กลับแล้วครับ กทมเจอกันครับ
ก็เปิดฟ้าไม่ใช่ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ก็เลยด้วยความที่รู้สึกเสียใจนะและเศร้าโศกในชีวิตก็เลย